ที่วัดเจ้าปราบ ที่จริงคนที่มาอยุธยาน่าจะมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาดูเจดีย์ประธานนะครับ แต่ว่าจะไปดูอาคารหลังนี้ กำลังสนใจว่ามันจะบอกอะไรได้บ้าง วัดเจ้าปราบ หันหน้าไปทางตะวันออกนะครับ วัดนี้ไม่ปรากฏ ประวัติการสร้าง แต่ว่าในตำราแบบธรรมเนียมราชสำนัก ตอนที่กล่าวถึงหน้าที่ตำรวจ กล่าวถึงวัดเจ้าปราบวัดถ้าเสด็จไปทอดพระเนตรการวัดวาอารามในกรุงนอกกรุง ถ้าในกรุงดุจหนึ่ง ไปวัดเจ้าปราบนั้นจะทรงเสลี่ยงไป ก็ ที่จริงความตรงนี้บางคนก็เลยเข้าใจว่าวัดเจ้าปราบเนี่ยผู้ที่สร้างเนี่ยอาจจะเป็น บุคคลสำคัญนะครับที่ เหมือนกับทำงานอยู่กองปราบคล้ายๆอย่างนั้นนะครับคือทำงานที่เกี่ยวข้องกับกรมตำรวจ วัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีเจดีย์ทรงระฆัง บนฐานแปดเหลี่ยมเป็นประธานด้านหน้าของเจดีย์เป็นพระอุโบสถ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ฐานไพทีนะครับ ก็เหมือนกับฐานเวทีหรือว่าฐานร่วมนะครับ คือฐานชั้นล่างสุด ที่ร่วมกันระหว่างอุโบสถกับเจดีย์ก็เรียกว่าฐานไพที เจดีย์รายตั้งอยู่ทางด้านหน้า และด้านหลังเจดีย์ประธาน ด้านเหนือของเจดีย์ประธานเป็นอาคารจัตุรมุขนะครับอันนี้ พื้นที่บริเวณวัดเจ้าปราบมีวัดอยู่เป็นจำนวนมากเช่นวัดเจ้าพรามวัดอุโบสถวัดสังฆแท้สังฆทา อาคารที่เห็นอยู่นี้นะครับกรมศิลป์เขาสันนิษฐานว่าเป็นคลังดีบุก เพราะว่าพบ ดีบุกนะครับกระจายอยู่ตอนที่ขุดค้น เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกยื่นออกมาทั้งด้านหน้าด้านหลัง ชำรุดหรือเพียงส่วนฐานสร้างขึ้นเป็นที่เก็บดีบุกซึ่งเป็นสินค้าหายากมีราคาสูง แล้วก็ถือเป็นสินค้าควบคุมที่จะต้องซื้อขายผ่านทางราชสำนักนะครับ ให้ข้อสังเกตนิดนึงว่า จะเห็นได้ว่าสร้างโดยใช้อิฐก้อนใหญ่8รูนะครับนี่มี6รู 6รูก็มีเนาะอันนี้มี8ตอนนั้นเคยเจอ10อันนี้เจอ6นะครับอิฐอันนี้เจอในช่วงพุทธศตวรรษที่22นะค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากเสียกรุงครั้งที่1ยกตัวอย่างเช่นวัดวรเชษฐ์ แล้วก็กำแพงพระราชวังชั้นกลางชั้นนอกที่มีการปรับปรุงในสมัยพระเจ้าปราสาททอง คาดว่า อาคารที่เรียกว่าคลังดีบุกก็เช่นกันนะครับ น่าจะเกิดขึ้น ในช่วงหลังจากที่ฟื้นฟูอยุธยาหลังจากเสียกรุงครั้งที่1พุทธศตวรรษที่22เป็นต้นไปแล้ว ให้สังเกตนะครับว่าวัดนี้ก็อาจจะมีการปรับปรุง ในช่วงหลังจากเสียกรุงครั้งที่1เช่นกัน เพราะว่าแม้แต่ซุ้มประตูทางเข้านะครับก็ใช้ อิฐเนี่ยก่อเป็นฐานเห็นไหมฮะ ซึ่งเป็นอิฐก้อนใหญ่พิเศษ8รูเหมือนกัน ตรงนี้ก็ใช้ เพราะฉะนั้นวัดเจ้าปราบที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะครับแม้ว่าเจดีย์จะเป็นงานในช่วงพุทธศตวรรษที่10ถึง21แต่ว่า โดยรวม อาจจะมีการปรับปรุงนะครับ โดยการสร้างเป็นทางประทักษิณ รอบองค์เจดีย์นะครับโดยยกพื้นขึ้นมาทั้งหมดเลยทั้งส่วนพระอุโบสถแล้วก็ส่วนรอบพระเจดีย์เห็นได้จาก การยกพื้นทางประทักษิณเนี่ยนะครับ โดยรอบตั้งแต่ด้านหน้าจนกระทั่งถึงด้านหลัง เสร็จแล้วก็ถมดิน นะครับ เข้าไปที่ ภายในตรงนี้ ทำให้ทางประทักษิณนะครับสูงขึ้น แต่ตอนนี้เรากำลังจำลองเหมือนกับว่าเดินประทักษิณ นะครับก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เราเดินเนี่ย จะสูงกว่า บริเวณภายนอกอาจจะเกิดจากการถมก็ได้ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 22 เป็นต้นไป แล้วก็พอถมเสร็จนะครับ ก็มีการก่อกำแพงแก้วบริเวณกำแพงแก้วก็มีการเจาะช่องกลีบบัวนะครับ เพื่อประดับประทีปหรือว่าไฟ ทำให้การเดินประทักษิณเนี่ยก็จะมีแสงสว่างตามทางเดิน นะครับ จินตนาการภาพว่าตอนนั้นน่าจะสวยงามทีเดียว ที่จริงพอถมดินไปเนี่ยก็เลยทำให้ ฐานเขียงมันต่ำไปนิดนึง คือเมื่อก่อนถ้ายังไม่ถมดินเนี่ยจะเห็นได้ว่าฐานเขียงมันจะ สูงกว่านี้หน่อยนึง เดินต่อนะครับ ผมเข้าใจว่าอาคารนี้ รวมถึงพระอุโบสถนี้น่าจะมีมาตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 แล้วนะครับ แต่ว่าพอพุทธศตวรรษที่ 22 พอถมดินทำทางประทักษิณให้สูงขึ้น ก็อาจจะมีการปรับปรุงตัวอาคารนะครับ แต่ว่าพระพุทธรูปเนี่ยโดยความรู้สึกผมให้เป็นพระพุทธรูปที่ 20 21 นะครับ เพราะว่าเป็นฝีมือ ช่างหินทรายที่แกะได้ดีมาก คืองานหินทรายที่แกะได้ดีเนี่ย นิ้วเนี่ย จะแกะ ให้เหมือนกับ เป็น นิ้วจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะกลมๆ ในขณะถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แกะไม่ละเอียดนักเนี่ยตรงนี้ก็จะแบบเรียบแบนไปเลย เพราะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้คล้ายๆกับที่วัดมเหยงอ่ะที่เป็นช่างที่มีฝีมือจริงๆ ไม่ได้แกะนิ้วแบบแบนๆ เช่นเดียวกันกับเจดีย์นะครับที่ โดยส่วนตัวผมให้เป็นงานในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ 20 ถึงพุทธศตวรรษที่ 21 เป็นเจดีย์ ที่นิยมสร้างในช่วงกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิของราช ผมเข้าใจว่าคราวที่บูรณะวัดนี้เนี่ย จะเป็นการบูรณะใหญ่ นอกจากถมทางประทักษิณเนี่ยยังสร้าง อาคารทรงจัตุรมุขนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอาคารที่ใช้อิฐ8รูนะครับก้อนใหญ่พิเศษหลายจุดทีเดียว ทั้งการทำฐานชั้นล่าง แล้วก็การทำฐานเขียงนะครับ ของอาคารจัตุรมุข รถบัวก็เป็นรถบัวลูกแก้วเห็นไหมครับ ก็ถือว่าสอดรับกันนะ ทางกรมศิลป์นะครับ สันนิษฐานโดยใช้คำว่าฐานพลับพลา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมีมุกยื่นออกมาทั้ง4ด้านมุกทางทิศตะวันออกและตะวันตกยื่นยาวออกมามากกว่ามุกทางด้านทิศเหนือ นี่นะครับคือมุกทางด้านทิศตะวันออกตะวันตก อันนี้คือมุกทางด้านใต้กับเหนือ แผนผังพลับพลามีลักษณะคล้ายกับแผนผังของพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทภายในพระราชวังโบราณ ตรงนี้ออกจะแปลกสักหน่อยนะครับไม่ได้ใช้อิฐ ในการก่อแต่ใช้หิน แบบต่างๆนะครับ ใช้หินแบบต่างๆเนี่ยเอามาก่อ เป็นตัว ส่วนรับน้ำหนักหลัก ของอาคารจตุรมุขนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นความตั้งใจนะครับเพราะว่าที่จริงการใช้อิฐอย่างเดียวมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้ว สำหรับการก่อสร้าง แต่ว่าอันนี้อุตส่าห์ตั้งใจหาหิน นะครับ แปลกๆหลากหลายลักษณะ ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อของผู้สร้างหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ให้เห็น ว่าส่วนรับน้ำหนักหลักของอาคารนะครับบริเวณแกนจตุรมุขเนี่ยมีการใช้หินแบบต่างๆเอามาใช้ แทนอิฐ หลายๆคนเวลาเห็น ว่ามีการบูรณะใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมักจะยกให้เป็นความดีความชอบของพระเจ้าปราสาททองนะครับ ก็คือมักจะสันนิษฐานว่าอาจจะมีการบูรณะในสมัยพระเจ้าปราสาททอง ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 22 ก็เรื่องนี้ผมก็ ไม่มีข้อมูลนะครับคือก็ไม่ได้ค้านอะไรแต่ว่า ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นงานในสมัยพระเจ้าปราสาททองจริงหรือเปล่านะครับ สมมุติถ้าเป็นงานสมัยพระเจ้าปราสาททองจริงนะครับ ก็ต้องถามต่อว่าเหตุใดถึงใช้หินนะครับรูปแบบต่างๆมาใช้ในการสร้างอาคารหลังนี้ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ใช้หินรอง เป็นหินลักษณะต่างๆ